สายมันเหมือนกันนะเว้ย
สายไม่เหมือนกัน
สายตัวนี้เหมือนมันจะหนากว่ามันไม่งอไม่พับอ่ะดูเนี่ยมันพับนะ
อ๋อ อ่าฮะ
เออ
ครับแล้วก็วัสดุตัวหูก็ต่างกันด้วยตรงนี้เหมือนจะเป็นโลหะ
ใช่ โลหะใช่ไหม
คิดว่าน่าจะเป็นเหล็กไหม ส่วนตัวนี้จะเป็นพลาสติกแล้วด้านหลังจะเป็น
เป็นอลูมิเนียมเปล่า
เหมือนจะหุ้มๆนะ
ไม่รู้ อืม
คืออาจจะลอกได้ ลองเปรียบเทียบ
เพลงไหน
เปิดเพลง Adele Someone Like You สักวันหนึ่งฉันจะเจอคนที่เหมือนเธอ อันนี้เปิดยัง
ยัง
อ้าว โอเค เดี๋ยวพี่จัดให้ อันนี้ลอง REMAX ก่อน S2 เป็นไงบ้างครับ เป็นไงเพื่อน กำลังเข้าฌานนะฮะ เสียงดี ดำดิ่งช่วยบอกเพื่อนหน่อยฮะ ช่วยบอกคนทางบ้านหน่อยฮะรู้สึกยังไงฮะ อธิบาย เปรียบเทียบกันอันนี้เปิดอยู่ เปิดอยู่นะฮะ
แป๊บนึงนะครับ โอเคเหมือนตัว
โอ
ถ้าของ
เอาเว้ย
ตัวเอาเว้ย
ฮะ
เสียงจะ คมใสกว่า
คมใสกว่า
อ่า
นะครับนิยาม
เสียงไม่เสียงมันจะใสๆกว่า
เสียงใสกว่า เสียงต่ำเป็นไงฮะ เสียงเบส
เสียงเบสจะดีกว่าเสียงเนี่ยเหมือนไม่รู้ดิมันเสียงตัวของ REMAX ตัวเนี้ย
ครับ
S2 อะมันเสียงเหมือนจะ ความหนักความเบาอ่ะ
ความหนักเบาจังหวะ
ตัวนี้มันจะเบาๆกว่าฟังดูแบบมันเบากว่า
ดูลอยๆ
อ่าใช่แต่ถ้าแนะนำก็ตัวนี้ชอบตัวนี้มากกว่าตัว
อ่า
Awei มากกว่า
ครับ
เสียงก็แล้ววัสดุ แล้วอย่างตัวสายมันก็ไม่พับไม่งอ
ฮะ
แต่ตัวนี้ก็ใกล้เคียงใกล้เคียงกันก็ดีเหมือนกันแล้วแต่สไตล์การชอบครับว่า
ครับ
ลูกค้าจะชอบยังไง
แต่ถ้าคุณจ้ำ
รูปทรง ผมชอบตัวนี้ครับเลือกตัวนี้ผมจะซื้อเลยครับตัวนี้
อ๋อ ซื้อเลยในราคาที่เท่ากัน
ครับราคาที่เท่ากัน
อ๋อ
คือมา รีวิวให้ดูว่าแต่คือแล้วแต่สไตล์ครับ ของใครของมันว่าชอบยังไง ในแนวสปอร์ตในการออกกำลังกาย
โอเคแต่ก็
ตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่สวยงาม แบบหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นเล็กกระทัดรัดสายจะสั้นกว่าหน่อย
อืมอ๋อก็ เล็กขนาดก็ต่างกันพอสมควรเลยนะฮะ
ครับ
โอเคก็ ในวันนี้สรุปแล้วคือ ให้ใครชนะครับ
ผม โหชนะไม่ชนะมันก็ขึ้นอยู่ที่แต่ละคนชอบอะครับคือแต่ตัวส่วนตัวผมชอบตัวนี้มากกว่าตัว
โอเค
Awei
โอเค
มากกว่าตัว REMAX ตัวนี้
ครับผม
ก็ถ้าสนใจก็ลองเลือกซื้อดูนะครับ ราคาที่เท่ากัน
ครับผม ในวันนี้deequickก็ขอขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ